ไส้หมูก็เครื่องในหมูนั่นเองนะครับ ต้มแซ่บ ไส้หมู กับน้ำจิ้มสูตรแซ่บนะครับ ต้มแห้งนะครับ ต้มแซ่บ ไส้หมู เราจะมาปรุงกันแบบไวๆเลยนะครับใส่หม้อแบ่งหม้อเล็กปรุง สีสันจัดจ้านน่าดู อร่อยแบบนี้ ไม่วางช้อนเลยแน่นอน มาจะปะ ต้มแซ่บกินกันกับวิธีการปรุงง่ายๆนะครับ ไป ชอบแซ่บๆแซ่บๆใส่สองช้อน จัดไปอีกคำหนึ่ง อันนี้เอา เอาปอดมาปอด คั่วปอดนะครับ การความแซ่บ ปลาเก๋งแตกเลยนะ
Okay. Okay. Wow. Okay.
แล้วมาพบกันที่ LungSam Official TV
Okay.
และอย่าลืมกด sub ด้วยล่ะ กดเลย รีบกดเลย